ไมค์พร้อมนักแสดงพร้อม3 2 action
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวมาแล้วเหรอสมิธ
ครับ
อาจารย์ขอ
สวัสดีครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่ประมาณไหนเดี๋ยว
ค่ะ
3 2 1
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวมาแล้วเหรอสมิธอาจารย์ขอโทษนะเรียกว่าพบกระทันหันไปหน่อยนั่งก่อนสิจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ พอดีบ่ายนี้ผมต้องเข้ามาเก็บแลบไบโอที่คณะพอดีครับ
อืมอ่ะ คัดยัง
cut น้อง3 2 action
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวมาแล้วเหรอสมิธ
Cut ครับ3 2 action
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวมาแล้วเหรอสมิธอาจารย์ขอโทษนะเรียกพบกระทันหันไปหน่อยสมิธนั่งก่อนสิจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ พอดีบ่ายนี้ผมต้องเข้ามาเก็บแลบไบโอที่คณะพอดีครับ ว่าแต่
Cut ตอนนี้ก่อน
ปกติก็12 1
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวมาแล้วเหรอสมิธนั่งก่อนสิจ๊ะ
ครับไม่เป็นไรครับอาจารย์ พอดี
Action
นั่งก่อนสิจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ พอดีบ่ายนี้ผมต้องเข้ามาเก็บแลบไบโอ
Cut ครับ พร้อม3 2 action
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ พอดีบ่ายนี้ผมต้องเข้ามาเก็บแลบไบโอที่คณะพอดีครับ ว่าแต่
สมิธลองเปิดดูก่อนสิจ๊ะ
Cut ครับ เอาเรื่อง
เปิดดิ
2 action
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ พอดีบ่ายนี้ผมต้องเข้ามาเก็บแลบไบโอที่คณะพอดีครับ ว่าแต่
สมิธลองเปิดดูก่อนสิจ๊ะ
ฮาวาร์ด ทุนนี้ของใครเหรอครับ ผมไม่เข้าใจ
ของสมิธนั่นแหละ
Cut โอเคขอดูครับแสงเอ้ยไมค์พร้อมนักแสดงพร้อม3 2 action
อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจ
สมิธก็รู้ว่าในรุ่นเราสมิธมีผลการเรียนแล้วก็ผลงานทางวิชาการโดดเด่นที่สุดในรุ่นทุนนี้นานนานปีจะมีมาหนหนึ่ง
Cut ก่อนครับ cut ครับ cut ครับ
นะ
อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจ
สมิธก็รู้ว่าในรุ่นเราอ่ะสมิธมีผลการเรียนแล้วก็ผลงานทางวิจัยที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นทุนนี้อ่ะนานทีจะมีมาหนหนึ่งแต่ละปีก็มีคนแย่งกันไปจนปีหลังๆมานะคะมันก็ตกไปอยู่กับเด็กที่กรุงเทพซะเยอะแต่ว่าท่านรองวิจัยน่ะท่านไปบรีฟแล้วก็ผลักดันให้ทุนนี้กลับมาอยู่ที่ฝั่งเราได้สำเร็จ แล้วท่านก็ฝากให้อาจารย์ช่วยหาคนที่เหมาะสมในการรับโอกาสครั้งนี้
แต่ผม
อาจารย์เข้าใจนะว่าสมิธลำบากใจที่จะต้องไปอยู่ไกลบ้านนานๆ แต่ว่าอาจารย์ก็มองไม่เห็นใครอีกแล้วที่เหมาะสมจะได้รับทุนเรียนฟรีจนจบปริญญาเอกนอกจากเราอะ โอกาสมาถึงมือแล้วนะสมิธอาจารย์อยากให้สมิธได้รับมัน
Cut เอา action
คือผมต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้โอกาสผม ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ที่นี่มา4 ปี ผมเรียนดี
Cut ครับ cut ครับ action
คือผมต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่นึกถึงผมและให้โอกาสผม แต่ตั้งแต่ผมเรียนที่นี่มา4 ปี ผมเรียนดีและมีผลงานตีพิมพ์มาตลอด ก็เพราะอาจารย์และคณะคอย support ผมมาตลอด แต่ผมคือ ผมไม่อยากเรียนต่อครับ
อ้าว ทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
Cut พี่ขออีกหนึ่งครั้งครับ สอง action
คือผมต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสผมมา แต่ตั้งแต่ผมเรียนที่นี่มา4 ปี ผมเรียนดีและมีผลงานตีพิมพ์มาตลอด ก็เพราะอาจารย์และคณะคอย support ผมมาตลอดครับ แต่ผมไม่ได้อยากเรียนต่อครับ
อ้าว ทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ คือ
Cut โอเค ทีนี้กลับไปที่ไปเรื่อยๆนะ ถ้าพี่ไม่สั่ง cut แสดงพี่ว่าพี่เอานะครับ นักแสดงพร้อมสามสอง action
อ้าว ทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ คือตั้งแต่ที่ผมเรียนมามปลายตั้งแต่ห้องสสวท ผมคิดว่า10 ปีมาเนี่ย ผมไม่มีเวลาใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองเลยครับ
Cut ครับ มันสอง action
อ้าวทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ คือตั้งแต่ผมเรียนมามปลาย
Cut ครับ ตั้งแต่ผมเรียนห้องสสวทมา action
อ้าวทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ ตั้งแต่ผมเรียนห้องสสวทมา ชีวิตเกือบ10 ปีมานี้ ผมแทบไม่มีเวลาที่ใช้ชีวิตที่ผมอยากทำเลยครับ
Cut ครับ ไม่มีเวลาได้สอง action
อ้าวทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ ตั้งแต่ผมเรียนห้องสสวทมา ชีวิตเกือบ10 ปีมานี้
Cut ครับสามสอง action
อ้าวทำไมล่ะสมิธสมิธมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับ ตั้งแต่ผมเรียนห้องสสวทมา10 ปีมานี้ ผมแทบไม่มีเวลาได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำเลยครับ
อยากทำแล้วที่เธอทำมาทั้งหมดเธอไม่ได้มีความสุขกับมันเลยเหรอสมิธ
Cut ขอดูซีนครับ2 action
อยากทำแล้วที่เธอทำมาทั้งหมดเธอไม่ได้มีความสุขกับมันเลยเหรอสมิธ
ก็มีนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำอะไรใหม่ๆได้ ทุกคนจะชื่นชมผม ที่บ้านจะชื่นชมผม ที่คณะจะเรียกผมว่าเทพสมิธแต่ก็นั่นแหละครับ มันอาจจะเรียกว่าความสุขก็ได้
Cut เดี๋ยวขอใหม่นะครับ ช้าๆนะครับมีพี่แทนส่งอีกครั้งนะ3 2 action
อยากทำแล้วที่เธอทำมาทั้งหมดเธอไม่ได้มีความสุขกับมันเลยเหรอสมิธ
ก็มีนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำอะไรใหม่ๆได้ ทุกคนจะชื่นชมผม ที่บ้านชื่นชมผม ที่คณะจะเรียกผมว่า
Cut ครับพี่ตั้มเอาอย่างนี้ก่อน ทุกคนจะ3 2 action
อยากทำแล้วที่เธอทำมาทั้งหมดเธอไม่ได้มีความสุขกับมันเลยเหรอสมิธ
ก็มีนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำอะไรใหม่ๆได้ ที่บ้านจะบอกว่าผมเก่ง ทุกคนจะชื่นชมผม ที่คณะจะเรียกผมว่าเทพสมิธแต่ก็นั่นแหละครับ นั่นมันก็เหมือนเรียกความสุข
Cut ครับ
มันอาจจะเรียกว่า
2 action
อยากทำแล้วที่เธอทำมาทั้งหมดเธอไม่ได้มีความสุขกับมันเลยเหรอสมิธ
ก็มีนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำอะไรใหม่ๆได้ ที่บ้านจะบอกว่าผมเก่ง ทุกคนจะชื่นชมผม ที่คณะจะเรียกผมว่าเทพสมิธแต่ก็นั่นแหละครับ มันอาจจะเรียกว่าความสุขก็ได้
Cut เก่งมากให้ผ่านไม่ดูเลย
เอาจริงๆ ทุกครั้งที่คณะส่งผมไปประกวด
Cut ครับประกวดงานวิจัยประกวด
ประกวดงานวิ
เอาจริงๆ ทุกครั้งที่คณะส่งผมไปประกวดงานวิจัยหรือชิงทุนอะไร ผมทำเต็มที่ทุกครั้งนะครับ แต่แค่วันนี้ ผมอยากกลับมาทำอะไรในสิ่งที่ผมอยากทำบ้างครับ
แล้วที่สมิธอยากทำมันคืออะไร
Cut ผมขอดูตาน้องหน่อยครับนี่เห็นหน้าพี่แคนนะ นักแสดงพร้อมกล้องพร้อม3 2 action
ผมแค่อยากกลับมาทำอะไรที่ผมอยากทำครับ
Cut ครับประโยคสั้นไป
ผมอยากกลับมาทำอะไรที่ผมอยากทำบ้างอะครับ
แล้วที่สมิธอยากทำมันคืออะไร
Cut ขอบคุณทุกท่านครับ